ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ซีคอนศรีนครินทร์นะคะ เราอยู่ที่งาน PET Space Station นะคะ เราจะมีสัตว์ต่างๆมากมายเลยนะคะ ในนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
แก่น้ำ
นี่นะคะ มีเต่าซูกาต้าด้ว
เอ็กโซโลเอ็กโซลอยย่างสลามันเดอร์
ย นี่ซาลาแมนเดอร์นะคะ หรือที่เรียกว่าเจ้าหมาน้ำนะคะ สีขาวเลย
นี่นี่
นี่จะเป็นเจ้ากบนะคะ เจ้ากบนะคะ
โอ้นู่น
นี่นะคะกำลังว่ายน้ำเลย นี่ อุ้ยตลกมากเลยอ่ะ ดูหน้าเขาดิ ว่ายน้ำตลกมีขาด้วย เหมือนเป็นเหมือนปลาที่มีขาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ เจ้ากิ้งก่านั่นเอง โห สีสวยมากเลยเพื่อนๆ สีสวยมาก ตรงนี้นะคะ จะเป็นซุ้มงูนะคะ ซุ้มงูนะคะ นี่
พี่กิ๊กไปไหนวะ
โอ้ งูสวยมากเลย เพื่อนเป็นลายเลยค่ะ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ มีหลากสีเลย นี่นะคะ ใครชอบงูนะคะ ใครรักงูนะคะ มาดูกันได้นะคะ ที่นี่นะ โอ้ ชัดๆใกล้ๆอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ มาดูได้นะคะ ที่ซุ้มงูตรงนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ คาเมเลียนนะคะ ตรงนี้คาเมเลียนก็มี กำลังหลับเลย ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว นี่นะคะ โอ้ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้มีไล่สีด้วย นะคะ โอ้ ตัวนี้กำลังชูคอเลยค่ะ อ๋อ นี่มีสองสีด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นซุ้มน้องหมาไซส์ยักษ์นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเล่นกับน้องแล้วก็ถ่ายรูปได้นะคะ ตรงนี้ เป็นน้องหมาไซส์ยักษ์นะคะ โอ้ น่ารักมากเลย น้องหมาไซส์ยักษ์ของเรา นี่เป็นไงบ้างเพื่อนๆ อ๋อ น่ารักมากเลยเพื่อนๆ นี่ ตรงนี้ก็จะมีพี่ๆนะคะ แต่งตัวสวยๆมาต้อนรับอยู่นะคะ ตรงลานกิจกรรม ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มน้องกระต่ายนะคะ นี่เราสามารถเข้าไปเล่นกับน้องได้นะคะ น่ารักมากเลย แต่น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆอ้วนมาก ของจริงนะคะเนี่ยขนฟูมากเลย
จับได้นะคะ มารูปเลย ขนก็ไม่อีก
มีพี่หุ่นยนต์ด้วยนะเพื่อนๆนี่เท่มากเลย โอ้โหเท่มากเลยเท่มากเลย นี่มากันได้นะคะที่ซีคอนสแควร์นะคะ ค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ ยังมีมุมให้เด็กๆนะคะ ได้เล่นกับบ้านบอลด้วยนะคะ สนุกมากๆเลยนะคะ นี่น้องซันนี่กำลังเล่นอยู่เลย ค่ะก็มีโซนขายปลาสวยงามด้วยนะคะ นี่ข้างหลัง ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็มีคาปิบาร่าด้วยนะเพื่อนๆ ตรงนี้ตัวเล็กๆน่ารักมากเลยคาปิบาร่า น่ารักสุดๆไปเลย มีหนูแฮมสเตอร์ด้วย นี่มีเจ้าฮิปโปแคระด้วยนะคะ น่ารักมากเลย มีสามตัว สงสัยร้องหาแม่หรือเปล่า นู่นคาปิบาร่าอีกตัวหนึ่งนะคะ นอนอยู่ตรงนู้น ตรงนี้มีหนูด้วยนะคะ หนูแกสปี้ นี่ อุ้ย ตรงนี้น่ารักมากเลย สีสวยมากเลยเพื่อนๆ ว้าว สีเหมือนหมาฟักเลย นี่ เจ้าเมียว เจ้าเมียว น่ารักมากเลย กำลังอาบน้ำแต่งตัวอยู่เลยเพื่อนๆ ดูสิ เป็นพรีเซนเตอร์ขายของอยู่ที่ร้านนี้ด้วยนะ อยากให้ขนมน้องก็มาให้ได้นะคะ ยี่สิบบาท น่ารักมากๆ เด็กๆจะชอบมากเลยนะคะ ตัวนี้น่ารักที่สุดเลย นี่ ตรงนี้มีหนูแกสปี้ด้วยนะคะ ฝูงหนูแกสปี้เยอะมากเลย เราสามารถเข้าไปเล่นให้อาหารน้องๆได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่น้องซันนี่กำลังให้ความสนใจอยู่เลย น้องน่ารักมากนะคะแกสบี้ โอ้เพื่อนๆตรงนี้มีแมวตัวใหญ่มากเลยค่ะ นี่เด็กๆสามารถเข้าไปเล่นกับน้องแมวได้เลยนะคะ ในซุ้มนี้นะ
แต่นี่ก็บอก
อ้าวซันนี่ให้อาหารแมวด้วย โอ้น่ารักมากเลยเพื่อนดูสิกินใหญ่เลยอะ อุ้ยกินใหญ่เลยอะ
เอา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 เขาจะให้เองอ่ะอย่าบีบแรงอย่าบีบแรงพี่บอกไม่ให้บีบแรงพี่บอกให้บีบเบาๆ
นี่กินใหญ่เลยน้องสกายนะคะ
อ้วนมาก จับแก้มจับแก้ม
ขวัญใจของทุกๆคนเลยนะคะเนี่ย
อย่าไปจับหนวด มันทำงี้อ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กินเก่งมากเลย วันนี้เราต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Sunny Yoho ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ